เขาก็คอยเป็นแบบเพื่อนเล่น คอยเป็นแบบสร้างความสุขให้เสียงหัวเราะ เวลาเขาทำพฤติกรรมอะไรที่มันแบบตลกตลกอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เป็นสีสันให้กับชีวิตค่ะ เวลาเหงาๆก็คือแบบเล่นกับเขาหรือบางทีทำงานมาเหนื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ กลับมาได้เจอเขาก็รู้สึกว่า เอ้ย มีคนให้เล่นด้วย มีคนให้คิดถึง มีคนให้แบบคอยเป็นห่วง เขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่จันจีอยู่กับกวางพริ้งพราวนะคะ แล้วก็น้องมะม่วงค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะกวางก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ ก็มีทั้งสายไลฟ์สไตล์สายท่องเที่ยวแล้วก็สาย beauty เลยนะคะ ก็จะมีแบบว่าแต่งหน้าบ้างนะคะ แล้วก็พาไปกิน พาไปช็อป พาไปเที่ยวค่ะ แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับ digital agency ด้วยค่ะ ก็มีดูแลออนไลน์ให้กับแบรนด์ต่างๆค่ะ ตอนนี้นะคะกวางก็อยู่กับน้องมะม่วงนะคะ น้องมะม่วงเป็นแมวพันธุ์สกอตติชผสมบริติชค่ะ คือเขาจะมีโครงที่เป็นแบบบริติชด้วย แล้วก็เป็นสกอตติชที่หูพับ ซึ่งบริติชจะตัวค่อนข้างใหญ่เขาก็เลยแบบว่ามีความตัวใหญ่นิดนึง จริงๆเขาไม่ได้อ้วนนะคะ แต่เป็นแมวแบบมีกล้าม <laughs> มีกล้ามค่ะ ได้น้องแมวมาตั้งแต่น้องอายุ 3 เดือนค่ะ ตอนนี้ก็ 2 ขวบ 10 เดือนแล้วก็อยู่ด้วยกันมา 2 ปีกว่าๆแล้วค่ะ จริงๆอ่ะแมวตัวนี้ค่ะเป็นแมวของน้อง แต่ว่าตอนที่อยู่คอนโดด้วยกันเนี่ยก็คือเลี้ยงด้วยกัน แต่ว่าตอนนี้น้องเขาจะไปเรียนต่างประเทศค่ะ เขาก็เลยฝากน้องมะม่วงไว้ <laughs> ตอนนี้เป็นแม่บุญธรรมของน้องมะม่วงค่ะ ถ้าถามเขารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าน้องกลับมาแล้วเอาน้องมะม่วงคืนก็คงคิดถึงค่ะเพราะว่าตื่นเช้ามาก็เจอเขาเล่นกับเขาทุกๆวันอะไรเงี้ยค่ะก็คงจะมีซึมมีเหงากันบ้างค่ะ น้องม่วงเป็นแมวที่ introvert มากๆค่ะ จะมีความแบบรักสันโดษ แต่ในความที่แบบรักสันโดษของเขาอ่ะก็คือจะติดคน ต้องเห็นคนตลอดเวลาแบบอย่างตอนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบปิดประตูไว้ไม่ได้ เขาจะนอนหน้าห้องก็ต้องเปิดประตูไว้ อย่างเคยทิ้งน้องมะม่วงไว้ที่บ้านคนเดียว1คืน กลับมาก็คือน้องเขาก็จะแบบโวยวายเงาเงาเงาก็คือเหมือนแบบบ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆถามว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้แต่ว่ามีคนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วีรกรรมน้องมะม่วงนะคะ อย่างล่าสุดเลยก็คือ วันนั้นคือกวางเปิดประตูจากห้องข้างบนแล้วแบบไม่รู้ว่าเขาตกใจหรือว่าเขาคิดว่ากวางเล่นด้วยอะค่ะ แล้วเขาก็กระโดดมาตรงเนี้ยตึ้มตึ้มตึ้มแล้วชั้นวางก็หักลงมาร่วงหมดปรึ้มทางบ้านเลยค่ะ ก็คือพัง แล้วเขาก็ทำหน้าแบบเลียเลียตัวเองแบบเหมือนเจ็บนิดหน่อยแล้วก็แบบทำหน้าแบบรู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกผิดแล้วก็แบบแต่ก็แค่นั้นจบ <laughs> แล้วเขาก็จะแบบมีวีรกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราเปิดประตูบ้านทิ้งไว้อะค่ะ เขาจะแอบออก คือตอนนั้นกวางแค่ทิ้งขยะหน้าบ้านตรงเนี้ยค่ะแบบเขาออกไปตอนไหนก็คือไม่รู้เลย แล้วแบบกวางก็ออกไปสักพักนึงแล้วกวางก็ไม่รู้ใช่ไหมกวางก็นั่งดูทีวีอยู่แล้วเอ๊ะมะม่วงหายไปไหนมะม่วงหายไปไหนอะไรเงี้ยสรุปก็คือได้ยินเสียงแบบร้องเมี้ยวเมี้ยวอยู่ข้างบ้าน คนข้างบ้านค่ะ เขาต้องอุ้มเอากลับมาให้ไปเลียแบบพรมเลียดมๆอะไรอยู่หน้าบ้านเขา รอบที่สองไปหลังบ้านก็คือกวางก็เรียกมะม่วงเหมือนเดิม แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนหลังบ้านนะคะเขาร้องเมี้ยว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  ก็เลยแบบว่าเปิดประตูเปิดม่านไปแล้วเขาแบบเหมือนคนหลังบ้านนะคะเขาถ่ายคลิปมะม่วงไว้อยู่เขาก็เหมือนไปเดินโชว์ตัวอยู่แบบ ตรงกำแพงบ้าน จุดเกิดเหตุก็คือตอนนี้ค่ะเดินบนกำแพงตรงนี้เลยวายแต่พอกวางถามเขาเขาบอกว่ามาตั้งนานแล้วนะ แต่เขาก็ไม่ไปไหนเขาก็เดินแบบเหมือนโชว์ตัวอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็แบบเปิดประตูแง้มอะไรไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ย่องเบาจริงๆค่ะ กิจกรรมยามว่างที่เล่นกับเขาอะค่ะ ก็เปิดทีวีให้เขาดูเขาเป็นแมวที่ชอบแบบว่าดูทีวีมากๆ แล้วก็กินขนมอร่อยๆ <laughs> ค่ะน้องมะม่วงก็จะชอบกินทุกอย่างที่เป็นปลาเลยค่ะ ก็แต่ว่าจะไม่ได้เป็นปลาแบบอาหารคน คือจะเป็นอาหารเม็ดหรืออาหารฟรีซดรายกลิ่นปลาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้หมดเลย เขาจะเป็นแมวอ้วนที่เลือกกินมากๆ ถ้าอะไรเป็นแซลมอนปลาทูน่าอะไรเงี้ยเขากินหมดเลย แต่ว่าถ้าเป็นอย่างอื่นเขาแบบเลือกค่อนข้างเลือกกิน แต่ว่าถ้าอะไรอร่อยๆเนี่ยเขาก็จะแบบกินเยอะเป็นพิเศษค่ะ สอนน้องม่วงเองค่ะ สอนให้เขาแบบถ้าจะกินอ่ะให้ยกมือ แล้วก็แบบให้เขาดม แล้วก็ให้แบบให้แตะมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องเขาก็จะชินว่าแบบโอเค ถ้ามีของกินจะต้องแตะมือนะ ต้องให้มือแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาก็เริ่มรู้แล้วว่า ถ้าให้มือแปลว่าเขาขออะไรสักอย่างได้ เขาก็จะแบบเวลาจะขอให้ตบตูจะขอให้ทำอะไรให้สักอย่างเนี่ยเขาก็จะมาแบบให้มือมาสะกิดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราก็จะไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร <laughs> แต่รู้ว่าเขาจะขออะไรสักอย่าง <laughs> การดูแลค่ะก็จริงๆน้องมะม่วงก็จะกินอาหารเม็ดนะคะ แล้วก็กวางจะให้อาหารเม็ดสลับกับเปียก แล้วก็มีขนมบ้างค่ะ อุ๊ย <laughs> แต่ว่าคือจะไม่ให้ขนมบ่อยเพราะว่าตอนนี้คุณหมอให้น้องลดความอ้วนอยู่นะคะ แล้วก็เวลาตอนนอนเนี่ยก็คือจะนอนด้วยกันในห้องค่ะ แต่เขาก็จะมีที่นอนของเขาก็คือบนตู้เสื้อผ้า เขาจะนอนตรงนั้นประจำเลยค่ะ แล้วก็พอใกล้ๆเช้าเนี่ยเขาก็จะมาปลุกแหละ ประมาณตีห้าหกโมงเขาก็จะมาปลุกร้องเงี้ยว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 ให้ตื่น พอเราตื่นปุ๊บเขาก็ไปหลับต่อ <laughs> คิดว่าเลี้ยงมะม่วงเราได้อะไรเหรอคะก็จริงๆได้ความสุขนะคะก็มันเหมือนกับว่าเราเติมส่วนที่ขาดหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนกับว่าเขาก็คอยเป็นแบบเพื่อนเล่นคอยเป็นแบบสร้างความสุขให้เสียงหัวเราะเวลาเขาทำพฤติกรรมอะไรที่มันแบบตลกตลกอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นสีสันให้กับชีวิตค่ะจริงๆเขาเหมือนเพื่อนเหมือนน้องอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะเพราะว่าเวลาที่แบบอยู่กับเขาก็คือได้เล่นได้อะไรอย่างเงี้ยเวลาเหงาๆก็คือแบบเล่นกับเขาหรือบางทีทำงานมาเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับมาได้เจอเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมีคนให้เล่นด้วยมีแบบมีคนให้คิดถึงมีคนให้แบบคอยเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วค่ะ ค่ะก็สามารถติดตามกวางแล้วก็น้องมะม่วงได้ที่ IG เลยนะคะก็ IG พริ้งพราวแล้วก็ IG มะม่วงค่ะ